เล็กตาตรงเราเป้าหมาพื้นมันก็
คือเขาร่วยกับเราอะนะแต่เขาแบ่งปัน
วิเชียรบ้านทุ่ง
สุดยอด สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้วิเชียรบ้านทุ่งพาคุณผู้ชมมาชมวิธีการกระบวนการขั้นตอนการตีเหล็ก
คือก็อยู่ติดนั่นก็ไม่รู้ไม่นึกดีแหละ
ตีมีด ตีพระตีฝาน หรือสิ่งคมๆตีได้หมดนะครับ ด้วยช่างที่มีฝีมือมีความชำนาญนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่มีบุญแล้ววันนี้กับดีเจวิเชียรเขาว่าได้มาเอ็นเราว่าไม่มีดีเจวิเชียรก็ไม่กินหวานไม่มี
ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ อยู่ที่หมู่ที่ 2 บ้านชัยรามตำบลก่อเพชรอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับเพิ่งสืบค้นว่าณสถานที่ บ้านแห่งนี้นะครับ ก็ประกอบอาชีพการตีเหล็กด้วยนะครับ ก็มีลูกค้ามาใช้บริการ มาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะใช้บริการช่างตีเหล็กนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เรากักตัวเลยเราอีกตัวได้เดือนตีเล็กเลย เรากัก
ได้พี่เด็กได้ไหมน้องกันแหละ ป้าเปิดต่างบง นี่เป็นเรียมมาว่าแต่ว่าอยู่แต่ เล็กมันตรงไงทุก ทำไมปนันเราตีไม่ออก การตีไม่ว่าจากการบองหรือว่าการ
คุณผู้ชมครับ นี่คือพระที่ตีด้วยฝีมือภูมิปัญญาของช่างตีเหล็กนะครับ ช่างตีเหล็กบอกว่าพระเล่มนี้นะครับ เป็นพระแบบโบราณนะครับ เป็นพระแบบโบราณนะครับ มี ปลอกเป็นทองแดงสวยงามมากครับ
ไม่ใช่ว่าอีไหม
นี่ครับ
เนี่ยวันไหว้ครูอะ
อืม
แต่เนี่ยบอกมาเห็นเลยอย่าละกัน ใช่แล้วว่า
เห็นไหม
กลัวกันคือ ใจเล็กแนบเราไม่เคยเลือก
เล่นตลอด
มีตี เห็นไหมขนาดมันติดชีวิตยังเรา
กดพีกดนั้น หมามันตามจริง
ทางขึ้นต้นแบบนี้เรียนแต่ว่า
ได้ก็ต่างกันเนาะ
ค่ะเราตั้งเอง
ไม่ครับ
ซี่ไว้นี่เอาที่ได้มาตีไม่ได้
ได้เราอ้างว่าเราทำไม่ได้มันก็ไม่ได้มันไม่ได้
นะน้องนะ ไม่รักมันเต็ม
เหตุการณ์มันบังคับนี่ แต่ว่ารักไม่รักมันมารักมัน
คุณผู้ชมครับนี่คือ กระบวนการขั้นตอนการตีพระนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างบอกว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ซึ่งจะ ถ้าคน ไม่เข้าใจหรือ ทำไม่เป็นทำไม่ดีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายตั้งแต่เวลาวินาทีแรกจนถึงสมมติว่า 3-4 ชั่วโมงก็ล้มเหลวต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ใช้ไฟร้อนนะครับ ดังภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วก็ เดี๋ยวเอามาชุบน้ำนะครับ ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำธรรมดานะครับ เหตุผลที่ชุบน้ำเพื่อต้องการให้เหล็กมันแข็งและมันคมเวลาใช้นะครับ เวลาใช้ก็จะคมทนทานมากทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเคล็ดลับก็เป็น สูตรฉบับของโบราณกึ่งสมัยใหม่แล้วครับ ซึ่งช่างตีเหล็ก นะครับ ช่างไกรสิงห์ นะครับ ช่างไกรศิลป์มี ความชื่นชอบและก็รักอาชีพทางด้านนี้นะครับ ก็เลยศึกษามาจากถ่ายทอดมาจาก บรรพบุรุษนะครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ จุ่มน้ำลงไปแล้ว นี่ครับขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ จุ่มน้ำอย่างนี้นะครับเหตุผลเพื่อต้องการให้เหล็กมันแข็งทนแล้วก็คม นี่ จากความร้อนที่เหล็กสีแดงนะครับพระสีแดงแล้วก็จุ่มน้ำ นะครับนี่จมลงไปแล้วนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับช่างก็บอกว่าเคล็ดลับพิเศษ ที่ประสบความสำเร็จหรือไม่คมหรือไม่ก็อยู่ที่การขั้นตอนสุดท้ายนี่เองนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ชุบลงไปในน้ำแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับได้ชมกระบวนการขั้นตอนการตีเหล็กการตีมีดนะครับจากช่างสิงห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะใช้บริการนะครับช่างสิงห์นะครับช่างตีมีด ตีเหล็ก ตีพระตีอะไรก็ได้ครับที่คิดว่าไม่คมหรืออยากจะมาตีใหม่ถอดด้ามเลยหรือจะเอาของเก่ามารีไซเคิลมาทำใหม่ก็ได้นะครับได้ทุกอย่างถ้าสนใจติดต่อ ช่างสิงห์ นะครับได้ที่เบอร์ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับสามารถติดต่อได้นะครับโทรโดยตรงได้ยืดอาชีพด้านนี้มาหน้านี้ยังอะครับ
ตีเล็กได้เลยนะครับ ก็ประมาณ4 ปี 5 ปีครับ
ประมาณ4-5 ปีนี่กลับไปเรียนรู้มาจากไหนอะครับ
เรียนรู้จะพอตาครับ
พอตาเป็นช่างตีเหล็กมาก่อนนะ
ครับ
อ๋อถึงที่นี่ปกติขั้นตอนการตีเหล็กนี่ครับไม่ทราบช่วยลาวอธิบายคุณผู้ฟังได้เข้าใจขั้นตอนที่หนึ่งนี่ทำเรือครับ
ขั้นตอนแรกเรือเล็กก่อนต้องเรือเล็กเลยเล็ก
อ๋อเลือกเหล็กนะครับ
เล็กบางชนิดมันก็ไม่คม
อ๋อต้องเลือกเหล็กคุณภาพอย่างเช่นเหล็กกลา
เล็กปลาเล็กแนบพวกนี้มัน
เห ล็กแนบปนีได้นะครับนะ
ครับครับ
หลังจากเลือกเหล็กมาแล้วนี่ถึงเอามาทำเรือครับ
เราก็มาเป่าไฟให้มันมีความร้อนสูงเพื่อ
อ๋อ
ได้ตีบองขึ้นรูป อีกฝั่ง
เป่าไฟความร้อนสูงตีบองให้ขึ้นรูปนะ
ครับ
โอ้ครับถึงที่มอกกันกี่ที่ต่อเซตแต่ละชิ้นนั่นครับ
คือก็อยู่ติดนั่นก็ไม่รู้ไม่นึกอีแหละ
ก็ เยอะครับเยอะเยอะ
ใช้เวลาหลายครั้งนะครับ
ครับครับ
โอ้ถึงที่นี่การก่อท่านนี่ใช้เครื่องโยกหรือว่าใช้เครื่องปั่นสมัยไหม
ผมใจเครื่องปั้นสมัยใหม่ครับเครื่องสมัยใหม่ครับ
สมัยไหมนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับนะ
ครับครับ
ทีนี้หลังจากเผาและตีแล้วเนี่ยครับถึงทำหรือแล้วครับ
แล้วก็ตีแล้วก็ทำขึ้นรูปหมวนบ้องก้อนแล้วก็ขึ้นรูปคอขึ้นรูป
อ๋อ
หัวมันนะครับ
ครับก็นี่ตีเป็นรูปปลานะครับเป็นปลา
เป็นปลา ครับเป็นปลาครับ
ครับถ้าตี
แต่ถ้าเป็นมีดนี่เราตีบ้องแล้วก็ตีแป้เป็นใบมีดเลยครับ
อ๋อเพราะว่า ปลาเม็ดนี่ครับมันก็ต้องมีไม้ดำนะครับนะ
ครับเพื่อยึดติดเพื่อได้จับหายเพื่อใส่ด้ามแล้วแต่ครับ
อ๋อครับซึ่งที่นี่พอหลังจาก ต้องเจียกันใช่ไหมครับ
ครับต้องเจียครับต้องเจี
เจียเสร็จนะครับเจีย
ยคม
ให้มันคม
ครับเจียให้มันคมไม่ถึงคมแล้วก็เพื่อ
อ๋อ
ปลาไปใช้งานเพื่อใช้ได้ดีขึ้น
อ๋อถึงที่เจียเสร็จแล้วถึงทำปลือแล้วครับ
ตีเสร็จแล้วเราก็ต้องพาไปเป่าไฟอีกรอบเพื่อ
เผาไฟ
ผ่านการชุบไม่ถ้าไม่ชุบคือมันจะมีความอ่อนใจอ่านไม่ได้
อ๋อต้องชุบนะเผาไฟเสร็จแล้วต้องเอามาชุบอีกที่หนึ่ง
ครับ ชุบด้วยน้ำบะแต่ว่าแล้วแต่ใส่จังแล้วครับ
นี่ครับขั้นตอนนี้สำคัญมากครับครับ แต่กล้องจังซิ่งนี่น้ำธรรมดา
ครับผมใจน้ำธรรมดาครับ
จากที่ว่ามอกต้านไฟแดงนะครับแล้วก็เอาออกมาจุ่มทีเดียวเลยนะ
จุ่มคือเราต้องใจจังหวะต้องเรื่องนี้
อ๋อมีจังหวะการจุ่มแล้ว
ไม่ปานนั้นมันจะหัก
อ๋อถ้าว่าพลาดจุดตรงนี้นี่มันปั่นเปลือครับ
ครับปลาจุดตรงนี้คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดคือลำเร็วเลยครับ
ลำเร็ว ส่วนเปล่านะครับนะ
ส่วนเปล่าครับ
คือมีลูกค้าที่มาใช้บริการในส่วนมากก็โรเปลือครับ
ก็ ปลาต่อปลาครับ
ปากต่อปากนะครับ
ครับ
ที่นี่ได้ออกคลิปวิเชียร บ้านทุ่งนี้นะครับช่วยบอกเบอร์หน้าเบอร์ที่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอเบอร์โทรที่ติดต่อช่างนะครับ
081
081คุณผู้ชม
189
189
4683
4683ย้ำอีกที่ครับ
081
081
189
189
4683
4683จังซิ่งจังตีเล็กติดต่อมาได้ครับคุณผู้ชมครับที่นี่ค่าบริการแหละครับไม่ทราบว่า
มันเป็นปลาเล็กก็250 ใหญ่ขึ้นมาอีกก็300
ครับ 250 300
ครับ
400 500มีไหมครับ
ไม่ถึงกับไม่ถึงขนาดนั้นคือเราต้องการให้
ไม่ถึงนะ
ปลาไป เกษตรกรได้จ่ายงานได้ด้วยครับ
อ๋อประหยัดต้นทุนในลองโชว์เลยที่ครับพวกนั้นไม่ทราบอันนี้ตีราคาเท่าไดครับนี่พวกนั้น
นี่ อันนี้250ครับ
อันนี้250ถูกมาครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นจังนะครับโอ
ก็ผม้จะ จ่ายไม่เชื่อมไม่ไขว่คว้านะครับ
อ๋อไม่เชื่อมไฟฟ้านะ
จะเป็นการเชื่อม ทองเหลืองทองแดงครับ
อ๋อ
บองมันจะติดมาแต่ข้างในเลยครับ
โอ้สุดยอดมาครับคุณผู้ชมนี่คือเคล็ดลับ250ไม่แป้งกับเป็นฝีมือตีแล้วนะครับเพื่อแต่เอื้อโชกกับชายแรงงานมาก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะครับนะ
คือก็ คือ ครับ
ภูมิปัญญาทีเดียวทีนี้ตอนนี้งานคิวยาวไม้ใครมาติดต่อกันโทรมาก่อนเลยนะ
ก็ ครับครับ
ครับ มีอะไรคว้าคุณผู้ชมมั้งครับ
ก็ <laughs> เชิญสิครับ
เชิญนะครับใครใช้บริการอะไรก็ติดต่อ
ใคร ต้องการใจปลาใจหมีใจ
ครับ
เอามาทำได้ครับก็
ทำได้นะครับนะ
ไม่ว่าจะเป็นของเขาก็ได้ตีไม่ก็ได้แล้วแต่ครับ
ครับ อ๋อได้หมด
ว่านได้เอามาทำไม่แกไม่กลุ่มๆเอามาได้ครับ
ครับตาสมบูรณ์ปลามีดจอบเรียบร้อยมาแล้ว จางหมักข้าวดำนี่ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ข้าวดำก็ได้ไม่ลดนะไม่ออกแอกนะ
ครับครับครับ
โอ้สุดยอดมาขอบคุณหมากับจังซิ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกับช่างสิงห์
ครับสวัสดีครับ
ช่างตีเหล็กนะครับถือว่าเป็นเคล็ดลับและก็เป็นภูมิปัญญาเป็นวิชาชีพแขนงหนึ่งที่ลอกเลียนแบบได้แต่ต้องใช้ความพยายามต้องใจรักทางด้านตีเหล็กด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าต้องขอขอบคุณช่างสิงห์ไว้ณโอกาสนี้นะครับที่ให้เกียรติทางเพจวิเชียรบ้านทุ่งหรือวิเชียรบ้านทุ่งนะครับขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ